ทักทายสบายดีพี่น้องเบิดสุขุสุคน มื้อนี้เดินทางมาบ้านนาโมงพี่น้องมาบ้านไอ้บอยจะหาจะมาผูกแขนไอ้บอยผูกแขนปีใหม่พี่น้อง เจสิเมื่อแล้ว <laughs> เซนาตาลีก็มา จ้า ครบทีม คุณพี่สุปนีพามามื้อนี้
สบายดี
มันไม่ติดลิขสิทธิ์เหรอ
ผักเอาสบายดีปะ
เขาเจ้าจนแล้วเบิดเลยพี่น้องเอ้ย
น้องหอมนี่ไปใส่คนผ่าเก้าบาทบ่
โพดผ่าแถวนี้แหละติ
มีแล้วหมดแล้วบ่
อย่าเบิ่งสภาพ
อะไรผ้า ผ้าผูกแขนเอาไปใส่ว่าขนมเต็มผ้าอยู่
นั่น
โบมา
หืม
ลูกเต้าแห่งชวนไปแต่
ไปเอาไปเอาเครื่องใหม่แล้ว
ชวนไปแต่หันห้านลุงบอยห้านลุงบอยปิดไป
ที่หาเป็นอะไร ที่ตึงตึงตึงนั่นว่าบริกินยาท่านโอ้ ดินน้ำลายว่า
ยืนก็ไม่
ว่าว่า
โอ้ยพวกเจ้า
ลง
ใจ
ละจอ
โอ้
นี้
นะเนาะการกระดอกกระเดี่ย
กินข้าวหรือจะไปกินคอลลาเจน
คอลลาเจนอะบ่กินก็ได้บ่กินก็เต้นได้
มันยังพลาดอยู่ดี
ดาวเพิ่ม
โย
กินสอนดาว
พัฒนา
แม่ผ้าข่าวผูกแขนอยู่นะแม่ยังเห็นอยู่
แม่
อายุก่อนแม่
แม่ก็บอกให้มาให้ผูกเรื่องข้าวเห็นข้าวเรื่องบอก
แม่ยางลงไปหาแล้วแม่ ข้าวจะเอาไปเก็บแต่อุ้ย
คุณแม่ได้นอนหรือยัง
เอายกมาให้แปดเถื่อเก้า
จะนอนแล้วเบิ่งแม่สอนสามมื้อสามคืนมันแล้วเบิ่งคักเลย
เอายกมาให้นั่งแปดเถื่อเก้าเถื่อ เอาพอดี เอาไว้มานั่ง
เจ้าเห็นยังคะลูกเออค่ะกำลังไปเอาไข่นมนะลูก นี่ปลาหอมมาเลย
ใช้ลุงมีมาแล้วก็ ลุงมีได้มาแล้วนะกินนะ
ยังไม่มา
ข้าวแล้วตัวนี้ก่อนกิน
ไม่ยังเกาะ
ไปไปออกไปคนเดียวนี่นะ
เจดาออกไปเต้น นี่นี่ข้างเบิดเลยนี่น้องบดีนี่
ยงมาให้เจดาวกินอยู่
เฮ้ยเดี๋ยว
แม่เอ้ย
ที่มันติดตามในประเทศไทยอะไร
โอ้ยผมก็จะมาคือผมอันคอยเทบาท ถ้าเห็นให้กูแน่แบบนี้ผมมัน ยังไม่ได้กินข้าว
เลยตั้งแต่วานนี้
กินไม่ได้
เฮ็ดเองเสิร์ฟเอง
เองเสิร์ฟเองเดี๋ยวก็กินเองเลย
กินยังบ่ได้กินยังแขกมาเมื่อยังบ่ได้กินเลย
ย่างว่าหมุนอยู่
ตะวันแล้วสมมาพอแล้ว
มา
ยับออกไปว่ามียับมา
เงินเจ้าตีสองแสนนี่
เยอะ
อย่าบอกนะมาต่อหมู่มันนี่
นะ
ว่า
เอาว่าลุกลุกไป
บ่แม่นเห็นเงินเขาหลายแล้วมาต่อหมู่มันบ่
เอาว่าลุกลุกไปมันมันบ่ลุกดอก
ลงทุนไปบ่มีลูกไอ้อ้วนนะเนาะ
ตามเราเนี่ย
เอาให้สองแสนนี่คือสองล้านบ่
ไอ้อวด สมมาสมมา ไอ้อวด ไอ้มีเตรียมอาหารการกินมาให้พี่น้องเอ้ยเต็มกระตุก มามานำหลังหมู่ ผูกแขนปีใหม่
โตเล่นตะเวน
ประเพณีลาวเฮา
เจ็บไปเลยเจ็บก่อน
เอ้า
นี่ โอเคไป
สวัสดีค่ะลูกก่อน
เทโลด
ใส่อันนั้นที่ยายดาว
อ้าวขอให้เฮงๆปังๆเลยครับ
เส้นกัน
ลูกไปลูกมาระวังแวนนายออกนะ
ยอดวิว บ่แม่นแล้วลูกเด้อแม่
ลูกให้มันลุกเลยนี่เนาะ
อ๋อ ยังว่าอยากให้มันรู้
อ่า
เออ
ลูกลูกลูกอย่าให้มันลุก
ปังปังคือกัน
งานเยอะ
ไปไทยจากมือก่อน
สองมือสองมือเลยสามงาน ตัวเจือได้เบิ้ลงานเนี่ยพอ พอได้ตื้มกัน
โอ้ยใส่ละเขานะแม่ ไปได้ไหมค่ะเขาแม่ลูก
เอาน้ำให้นะแม่เอาน้ำให้นางเอกก่อนเอาลูกอ่ะ
โอ้แต่แม่
เอ้ยว่านั่น
แก ไปสองมือสามเขาก็เรียน
หืม
ไปอัน วัดอันยังวัด
เต็มบ่
ใส่เข่าได้บ่
แล้ว
พอบ่
ไปวัดว่าหาซุก
ไปวัดหาส่ง ได้รถไฟนะ
ลาน โอ้ยตาย
เอากลับรถมาใส่มาฝาก
สิกินเบิดผู้เดียวนี่กุ้งน่ะ พ่อเด้อบัดนี้เด้อบ่ให้หมู่กินแน่
ฟังในนางฟ้านี่ก็ได้นางฟ้าโอ้แน่
ป้า
ร้านเช้าไหนบอยเอ้ยโพดโพ
สาวดาวขอให้ปังปัง
รถได้กุ้งมีนางฟ้าเลย
ขอให้ได้ผัวรวยค่ะ
เออ
โอ้ยนางฟ้าก็อยากได้ผัวเอาก็บ่มีผัวได้ว่าซั่น
โอ้ยพ่อเดี๋ยวได้เอาได้พ่อรวย
ไอ้พี่
นางฟ้าไว้เอาได้พ่อรวยนะแม่
อ่ะรวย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 
แล้วแต่ว่าเอาไปผูกแขนมาบัดนี้
ไปผูกแขนเบิร์ดเลยหมูผูกก็ได้
เอาแม่อันนั้นก็ได้
อ่า
อ่ายังมา
เด้น้ำนางฟ้า
นี่อยู่แม่
เอ้ยมีมีไว้โปะอยู่
มันบ่ได้ มันบ่ขึ้นมา
ไปเต้นสะอ้อยไปอยู่ฮะ
บ่แม่นนะเอาไป
ไปไปเต้นบ่
มันเห็นคนถ่ายดีถ่ายเด็กน้อยก็มี
มันจะบ่ติดลิขสิทธิ์ดิ
เออมันตีแล้วก็สิปิดประตูเข้ามาโลดดึงประตูเข้ามา
มันจะติดลิขสิทธิ์และ
เห็นไหมเขาถ่ายกับเลยติด
ฮะ ถ่ายคลิปแล้วมันดังแต่เพิ่ง
เอาเพลงแดนกันยังลงได้
ได้
พัฒนากับโลกได้เบิด
ได้เกิด
บอกกันผิดติดลิขสิทธิ์ก็มี
บอกว่า
ใส่ยัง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 บ่แล้ว
ตัวไปถ่ายกัน
ยังบ่แล้วซ้ำนะเบิ่งใหม่ที่ไหนนะ
เอากระโลบทีมเอากับไปลงเลย เอากระเป๋าไปก่อนเนี่ย
เอาแต่ภาพบรรยากาศได้ปิดเสียงไว้
ของเอื้อยน่ะติดแล้วก็ลบ
เรื่องเรื่องเสียงยังก็บ่มี
ปิด
ติดติดแบ่งรายได้บางอันก็แดงบางอันก็เหลืองหากอันตัวแดงกับเหลืองแดงน่ะลบทิม
ได้เลย
อ้าวค่ะ
ว่าต้องเข้าไปเบิ่งว่ามันติดลายบอกมันแค่บ่กี่วิเอาไปปิดไว้
เออ แม่
มีที่สาม
กินได้หลายอยู่บ่
ร้านเนาะมีผู้ฮักผู้แพงอ่ะโน่น
หืมยังลูกจักหน่อย จักหน่อยจักหน่อย เออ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 
เออแขนจำแขนเอาเนาะปีใหม่เราวเนาะให้อยู่ดีมีแฮงสุขภาพเข้มแข็งเนาะเป็นที่พึ่งพาอาศัยและของพี่ของน้องของลูกของหลานเนาะแพงกันเด้อคือว่า
หืม
เนาะหาเงินหาคำ
เออเออเออ
ตะกอนมึงดูไว้
นะ
ฮัลโหล
สีเขียววันนี้น้องใส่สีเขียว
เมื่อไหร่
ไปเดือนเดือนนี้เบิดเลยเด้อ
เขาเขาผูกกันจากโมง
แม่ยังลูก
ฮะ เขาเริ่มจากโมง เช้านะ
จริงๆนะ
จนเช้า
และจนแปดโมงปลายจนสิเก้าโมงแล้วเขาผูกนะ
โมงปลาย
เอาแค่ให้
เดี๋ยวแค่นี้จ้ะ เนี่ย พากับพากันมานี่จะบ่เร็วนี่เลย
ฮะก็ฮอดคือกัน
มา
ฮะก็ฮอด
ไปไปผูก
เออโพสโต
สบายดี
ก็มาหอดที่กัน
เออ บ่บ่บ่ได้เฮาอยู่ไกลเลย
น้องหนูเมื่อนะมื้อเช้านี่ ก็เลย เมื่อมาว่าเจ็ดโมงครึ่ง
แม่แม่ยังอยู่หันแล้วลูก
แม่เขามาทำไมลูกมา
หันแล้ว
เอาเมื่อแล้วพ่อจะไปอันดับ
ผูกนะ
ปงไว้ปงไว้แม่ไปผูกแขน
ไปตัวยาง
ใส่อันถ่ายอีได้พ่อตัวเจ้า
เออไปมา
ยาง
มากินเด้อมากินเด้อ อยากกินรถเด็กๆเออ
กินโลด
หากินจนดีใส่จาน
จานน่ะ
อาจารย์โต
เดี๋ยวไปเอากระเป๋าแม่ไปแม่เอาเงินให้
นี่นี่น้ำข่อยมีอยู่สองเส้น มันบอก ใช้กล่องเจ้าแล้วนะ เออ
เพื่อน
เปิดเปิด
เสียงแดงเนาะเจ๊ใส่แดงชุดเก่าเลยว่า
มาคำอยู่น้ำไผ่จะเจไหล มาคำอยู่น้ำไผ่
กิน
ต้องเฮ็ดแล้วกัน
ไฟออโต้ ไฟออโต้เต็มซ้าย
เต็งซ้าย
กินข้าวพี่น้องบัดนี้ กินข้าวนำกันเด้อบัดนี้เด้อ
อืมทำแล้ว